สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมนะคะ เรื่องนะคะ สถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพนะคะ สถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพนะคะเด็กๆแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพเนี่ยมีสถานที่อะไรบ้างนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังถ้าอยากรู้นะคะ เราจะไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะนะคะ มาที่สถานที่แรกเลยนะคะ ก็คือสถานที่อะไรคะเด็กๆ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ สถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจนะคะ ไว้สำหรับอะไรนะคะ ใครไปทำงานคะเด็กๆตำรวจก็จะมาทำงานที่นี่กันนะคะ ต่อไปสถานที่ต่อไปค่ะเด็กๆดูโอ้โหเป็น โถงห้องโถงใหญ่เลยแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าสนามอะไรคะ สถานที่สนามบินนะคะ นักบินนะคะเขาก็จะมาตรงนี้นะคะเขาถึงจะมา ขับเครื่องบินได้นะคะก็จะมาทำงานกันที่นี่นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆโอ้เด็กๆดูค่ะ เป็นช่องๆเลยนะคะ มีคนยืนเต็มเลยนะคะ ก็ต้องเป็นอะไรคะ สถานที่ของอะไรคะ แม่ค้าพ่อค้าใช่ไหมคะ ก็คือตลาดสดนี่เองค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เด็กๆดูโอ้โหมีธงชาติด้วย เด็กๆว่าเป็นสถานที่ของอะไรคะ โรงเรียนค่ะ มีไว้สำหรับอะไรนะคะ คุณครูมาสอนหนังสือให้กับนักเรียนใช่ไหมคะ ที่โรงเรียนนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆดูนะคะ เป็นห้องแล้วก็มีเก้าอี้ด้วยค่ะ มีอุปกรณ์ครบเลยเด็กคิดว่าสถานที่นี้เป็นของอาชีพอะไรคะ ช่างตัดผมนะคะเวลาเขาจะตัดผมก็จะมาตัดที่ห้องแบบนี้นะคะ มีอุปกรณ์ครบเลยนะคะต่อไปค่ะเด็กๆดูมีอะไรอีกคะ เป็นสถานที่ทำงานของนักอะไรนะนักดับอะไรคะนักดับเพลิงนะคะเขาก็มีสถานที่มาทำงานนะคะ ต่อไปนะคะ ค่ะเด็กๆดูนะคะ เป็นอะไรคะโอ้สถานที่นี้มีเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสถานที่อะไรคะเด็กๆโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลนะคะก็จะมีให้คุณหมอนะคะ พยาบาลนะคะไปรักษาคนไข้อยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าที่ทำงานของแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะเป็นที่ทำงานที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะโรงพยาบาลก็สำหรับรักษาคนไข้โรงพักก็สำหรับตำรวจไปทำงานไปจับผู้ร้ายมาใช่ไหมคะ เด็กๆคะครูนางก็จะมีนะคะใบกิจกรรมนะคะให้เด็กๆได้ทำนะคะเด็กๆดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นให้เด็กๆนะคะโยงเส้นนะคะจับคู่ภาพกับบุคคลกับสถานที่อย่างเช่นภาพแรกเป็นคุณหมอใช่ไหมคะคุณหมอนะคะต้องไปทำงานที่ไหนคะ เด็กๆก็ดูคุณหมอก็ต้องไปทำงานที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยนเส้นหาสถานที่ทำงานของคุณหมอเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนาจะให้เด็กๆไปทำเองก่อน แล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกันทีหลังนะคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆไปโยนเส้นจากรูปภาพบุคคลกับสถานที่กันเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเราจะมาดูพร้อมกันว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำถูกแล้วนะคะ ก็ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ถูกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆเด็กๆก็แก้ใหม่ได้นะคะ โยงเส้นให้ถูกนะคะมาดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะเราจะมาเฉลยพร้อมกันค่ะถ้าใครที่โยงเส้นแบบของครูนาแสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะ แต่ใครไม่เหมือนของครูนาก็แก้ให้เหมือนของครูนานะคะ นี่ก็คือจากรูปภาพนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราได้มาเรียนเรื่องอะไรนะคะ สถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพอย่างเช่นอะไรคะ สถานที่อะไรคะ โรงเรียน โรงพยาบาล ตลาดสดใช่ไหมคะ คุณนาเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยเคยไปสถานที่นะคะต่างๆมาแล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่นโรงเรียน โรงพยาบาลเด็กๆเคยไปมาแน่นอนใช่ไหมคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูนานะคะ ก็ขอลาเด็กๆทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ